สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่ ตำหนักเจ้าหลวงภูคานะครับ ก็จะอยู่บนถนน เส้นที่มาจากอำเภอปัวจะลงไปยัง อำเภอบ่อเกลือครับ จะอยู่ ติดถนนนะครับผม แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้ามาจะลงไปเที่ยวที่อำเภอบ่อเกลือนะครับ ก็ แวะนะครับกราบ สักการะนะครับ เจ้าหลวงภูคาก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงไปเที่ยวที่อำเภอบ่อเกลือนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครผ่านมาก็ต้องแวะ สักการะท่านก่อนนะครับผมเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็จะมีเป็นพระพุทธรูปอยู่ทางนี้ครับ ตรงนี้เป็นพระพุทธรูปนะครับผม มีห้องน้ำห้องท่าอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนั้นนะครับ เขาว่าจุดบริเวณนี้จะเป็น ป่าดึกดำบรรพ์นะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีต้นไม้ชนิดไหนบ้างที่เก่าแก่เป็นดึกดำบรรพ์อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมีเป็นต้นชมพูภูคานะครับ ต้นชมพูภูคา นี้ รายละเอียดเกี่ยวกับ ชมพูภูคา มันต้องเดินลงไปเหรอ หรือไม่ใช่ หรือต้นนี้ นะครับ ต้นชมพูภูคา อ๋อ ต้นนี้ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีดอกนะครับ เขาว่าเป็นป่าดึกดำบรรพ์ก็น่าจะใช่ดูต้นไม้ ดูต้นนี้สิครับดู อายุเยอะแล้วนะครับ นี่ฮะนี่ ดูเปลือกสิ ด้านล่าง นะครับบรรยากาศก็เงียบสงบดีครับ จะอยู่ ติดถนนฝั่งขวามือนะครับ ถ้ามาจากอำเภอปัวนะครับ อยู่ตรงโค้งพอดีครับ ตรงโค้งที่จะขึ้นไปเนินตรงนี้พอดีนะครับ ผมจะมี ตำหนัก เจ้าหลวงภูคาอยู่ทางด้านขวามือนะครับ แนะนำเพื่อนๆก็ แวะกราบสักการะท่านได้เลยนะครับผม ถ้าขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ ทางนี้นะครับ ก็จะเจอจุดชมวิว 1715 แล้วนะครับ ผมประมาณสัก 3 กิโลนะครับ ดูต้นไม้ก็ดูอายุเยอะนะครับ ดูดิ ป่าดึกดำบรรพ์ เขาเรียกว่าป่าดึกดำบรรพ์นะครับ ดูฮะดูโน่นนะสุดลูกหูลูกตาเลยครับภูเขาลูกนี้ สุดยอดเลย ครับก็ประมาณนี้นะครับ มี โต๊ะให้นั่งกินข้าวด้วยนะครับผม ต้นไม้เยอะมาก ผมชอบมุมตรงนี้มากครับนี่มุมตรงเนี้ย เราจะมองเห็นภูเขาลูกนี้ครับโอ้อย่างสูงเลยครับนี่ สูงมาก สุดยอดเลยครับ